พิมพ์ชนก สาวสวยอายุ ยี่สิบห้า ปี ทำงานเป็นพนักงานประสานงาน ในบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งในกรุงเทพ ชีวิตของเธอไม่ได้สวยหรูอะไรนัก ตื่นเช้า ฝ่ารถติด นั่งหน้าคอมเช็คอีเมล ประชุม ส่งรายงาน แล้วก็กลับห้องเช่ากลางเมือง ที่มีแค่เตียง โต๊ะเครื่องแป้ง และหม้อหุงข้าวเล็กๆใบหนึ่ง เธอไม่ใช่คนเจ้าชู้ ไม่ได้หวังที่จะรวยทางลัด แค่เป็นคน ธรรมดาที่เหงาในบางคืน และฝันอยากเจอคนดีๆสักคน ที่จะรักและดูแลเธอ โดยไม่ต้องแบ่งใจกับใคร แต่ใครจะรู้ว่าคนนั้นที่เธอเจอจะมาพร้อมกับความลับมากกว่าความจริง วันหนึ่ง ระหว่างที่พิมพ์กำลังนั่งเรียงเอกสารอยู่ในห้องประชุมเล็กๆ เพื่อเตรียมงานส่งลูกค้าใหม่ ก็มีเสียงนุ่มดังขึ้นจากข้างหลัง น้องพิมพ์ใช่ไหมครับ ผมทีครับ พี่ดูแลโปรเจกต์นี้ พิมพ์หันขวับ ใจตกวู คิดว่าตัวเองทำอะไรผิด พอเห็นเป็นผู้ชายในเสื้อสีฟ้าแขนพับ ยืนยิ้มอยู่ตรงนั้น ใจก็สั่นแปลกๆ ค่ะ ใช่ค่ะ พิมพ์ค่ะ พี่เห็นชื่อในอีเมลบ่อยมาก จนอยากรู้ว่าตัวจริงหน้าตาเป็นยังไง ที่แท้ก็น่ารักแบบนี้นี่เอง พิมพ์หัวเราะแห้งๆ พยายามไม่คิดมาก แต่ก็แอบรู้สึกใจบางนิดๆ หลังจากวันนั้น พี่ทีก็เข้ามาในชีวิตเธอบ่อยขึ้น ทั้งข้อความ ทั้งส่งกาแฟ ทั้งชวนกินข้าวเย็น บางครั้งแค่ทักว่า เลิกงานหรือยังครับ วันนี้ พี่ผ่านร้านข้าวแกงตรงหน้าออฟฟิศ จึงแวะซื้อมาเผื่อ เขาไม่ได้จีบตรงๆ แต่ทำให้เธอรู้สึกพิเศษ เธอถามตัวเองบ่อยๆว่า หรือเขาจะแค่ใจดี แต่พอเขาพูดว่า พี่ไม่มีแฟนครับ มีแต่ภรรยาในทะเบียนสมรสที่ต่างคนต่างอยู่มานานแล้ว โลกของพิมพ์เหมือนหยุดหมุนไปวูบหนึ่ง คำว่าภรรยา มันสะดุดใจ เหมือนมีใครมาดึงเบรกหัวใจเธอกระทันหัน แต่ยังไม่ทัน จะได้พูดอะไร เขาก็เริ่มเล่า แบบคนที่ดูเหมือนอึดอัด แต่จริงๆ ตั้งใจบีบอารมณ์ เราไม่ได้เป็นผัวเมียกันมานานแล้ว เราอยู่กันแค่ เพื่อลูก เธอไม่เคยฟังพี่เลยสักนิด ไม่เคยเข้าใจว่า พี่อยากมีความสุขบ้าง เขาหันหน้าหนี เหมือนกลั้นอะไรบางอย่างไว้ แล้วพูดต่อด้วยเสียงแผ่วๆ พี่ไม่อยากพูดถึงเธอหรอกนะ แต่มันทรมานจริงๆ เราไม่เคยนอนห้องเดียวกันเลย เธอแค่เป็นคนเย็นชา ไม่มีหัวใจ พี่อยู่ด้วยแล้ว เหมือนไม่ได้มีชีวิต คำพูดแต่ละคำที่ออกจากปากเขา มันเหมือนค่อยๆ ฝังตะปูลงบนหัวใจพิมพ์ เธอไม่ได้ถาม แต่เขาเล่า เล่าแบบคนที่อยากให้เธอรู้ว่า เขาทรมานแค่ไหน เล่าแบบคนที่เหมือนต้องการแค่ ความเข้าใจ ความสงสาร และที่สำคัญ คือที่พักใจ บางคืนพี่ก็นั่งอยู่คนเดียว ในรถนะ เปิดเพลงแล้วก็ร้องไห้ เหมือนเด็กไม่มีบ้านเลย พี่อยากมีใครสักคนที่เห็นค่าพี่บ้าง ที่อยากกอดพี่ เพราะรัก ไม่ใช่เพราะหน้าที่ พิมพ์ฟังแล้วใจอ่อน ทั้งที่รู้ว่าควรตั้งสติ แต่เธอกลับไม่ได้ถอย เพราะเขาบอกว่าเขากำลังจะเลิก เขาไม่มีอะไรกับเมียแล้ว เขาเหงา เหมือนเธอ และวันนั้นคือวันที่พิมพ์ก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ ที่เธอไม่รู้เลยว่ามันคือความลับที่จะทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล พี่ทีเดินเข้ามาใกล้ หยุดอยู่ตรงหน้าเธอ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เหมือนผู้ชายคนหนึ่ง ที่ถูกโลกทำร้าย มาจนแทบไม่เหลือใคร เขาไม่ขออะไรจากเธอเลย นอกจากขอให้เธอ อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเป็นคนรัก ไม่ต้องเป็นเจ้าของ แค่ขอให้รับฟัง พิมพ์ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่อยู่กับพี่ พี่ก็มีแรงจะสู้แล้ว พิมพ์เป็นคนอ่อนโยนเกินไป เธอไม่ใช่คนที่จะปล่อยให้ใครร้องไห้แล้วเดินหนี โดยเฉพาะกับคนที่มองเธอ ด้วยสายตาเหมือนจะขาดใจ หากไม่มีเธอ จากความสงสาร กลายเป็นความผูกพัน จากคำพูดปลอบใจ กลายเป็นการตอบข้อความทุกวัน จากการนัดเจอไม่กี่ครั้ง กลายเป็นความถี่ที่หัวใจเริ่มเผลอ พิมพ์เริ่มหัวเราะมากขึ้นเพราะเขา เริ่มมีรอยยิ้ม หลังเลิกงาน เพราะข้อความจากเขา เริ่มตื่นมากดโทรศัพท์หาทุกเช้า ก่อนจะส่องกระจกเสียอีก และที่เธอไม่รู้ คือเธอกำลังตกหลุมรักผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่เคยมีเจตนาจะหย่า ที่ไม่เคยคิดจะให้เธอมีตัวตน ที่แค่ต้องการคนคลายเหงาระหว่างทาง ที่ยังไม่กล้าทิ้งของเก่า พิมพ์ไม่รู้เลยว่า ผู้ชายคนนั้นไม่ได้อยากได้รักแท้ เขาแค่ อยากได้คนที่ไม่ถาม ไม่เร่ง ไม่เรียกร้อง และเธอดันเป็นผู้หญิงประเภทนั้นพอดี เขารู้ว่าเธอมีจุดอ่อนตรงไหน เขารู้ว่าเธอเป็นคนไม่กล้าทิ้งใครไว้ลำพัง เขารู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่กลัวคนอื่นเสียใจมากกว่ากลัวตัวเองจะเจ็บ พิมพ์กำลังหลงรักผู้ชายที่ดูเหมือนบอบช้ำจากชีวิตคู่ แต่แท้จริงแล้ว เขาแค่เล่าเรื่องให้ตัวเองดูน่าสงสาร และวาดภาพอดีตเมียให้กลายเป็นนางมารร้าย เพื่อให้ตัวเองเป็นพระเอกในเรื่องที่แต่งขึ้นมาเองทั้งหมด และเธอก็หลงเชื่อด้วยหัวใจที่อยากเข้าใจด้วยความรู้สึกดีที่เขาโปรยไว้ ทีละนิด ทีละนิด จนกลายเป็นกับดักที่มองไม่เห็น ต่อให้ลึกๆ ในใจรู้สึกแปลก แต่ความรักมันก็มักจะปิดตาก่อนปิดใจเสมอ เขามักจะพูดกับพิมพ์เสมอว่า ความสุขของพี่คือการได้อยู่กับพิมพ์ พี่จะทำทุกอย่างเพื่อให้มันเป็นไปได้ พี่สัญญา สัญญาที่ไม่มีลายเซ็น ไม่มีพยาน ไม่มีอะไรเลย นอกจากความเชื่อ หลังจากวันนั้น พิมพ์ก็ปล่อยให้หัวใจไหลไปกับเรื่อง โดยไม่กล้าตั้งคำถามอีก พี่ทีมารับเธอบ้าง ในบางวัน พาไปกินร้าน อาหารเงียบๆ ที่ไม่มีคนรู้จัก พวกเขาโทรหากันทุกคืน ยกเว้น คืนวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ ที่เขาบอกว่า ติดลูก บางทีเขาก็พิมพ์มาว่า พี่นอนแล้วนะ ฝันดีนะคนเก่งของพี่ แม้เธอก็รู้ดี ว่าคนที่นอนอยู่ข้างเขาอาจเป็นภรรยา ถึงจะรู้ แต่เธอก็ยังรอ มีคืนหนึ่ง เขาพาเธอไปเที่ยวทะเล พักรีสอร์ทริมหาดสองวันหนึ่งคืน บรรยากาศดี จนเธอลืมความผิดชอบชั่วดี พี่เคยมีความสุขแบบนี้ไหมคะ พิมพ์ถามเขาด้วยความใสซื่อ ไม่เลย พี่เคยคิดว่าความรักมันหมดไปจากชีวิตพี่แล้ว จนกระทั่งพิมพ์เข้ามา พี่อยากขอแค่ให้พิมพ์อยู่ข้างพี่นะ ขอแค่นั้น เธอเชื่อ และยอมเป็นผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงที่ไม่เคยได้เปิดตัว ไม่เคยได้เจอเพื่อนของเขา ไม่เคยได้ลงรูปคู่ มีแค่ความสัมพันธ์ ที่เหมือนห้องลับที่ล็อกกุญแจไว้แน่นหนา แต่ด้วยกาลเวลาผ่านไป ความรักที่เธอมีให้กับเขา มันเพิ่มมากขึ้น จนเกิดอยากครอบครอง มีครั้งหนึ่ง เธออดทนไม่ได้ แล้วถามเขาตรงๆ พี่จะเลิกกับเขาจริงๆ ใช่ไหม เขานิ่งไป แล้วตอบช้าๆ พี่อยากเลิก พี่พยายามแล้ว แต่เขาไม่ยอมหย่า พี่ไม่อยากมีเรื่อง พี่ไม่อยากให้ลูกเห็น พ่อกับแม่ทะเลาะกัน ประโยคนั้นกลายเป็นประโยคที่เธอได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่เธอเริ่มถาม วันหนึ่งเธอเห็นแหวนทองวางอยู่ในรถ เขาบอกว่าของภรรยา พี่ลืมเอาไปคืน เธอเชื่อ แต่รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกเอาไว้ข้างๆ วันหนึ่ง พิมพ์ไปซื้อของในห้าง เธอบังเอิญเห็นพี่ทีเดินมากับผู้หญิงคนหนึ่ง และเด็กชายตัวเล็กๆ มือของเขากำลังจับมือเด็ก ขณะที่ผู้หญิงคนนั้นเดินอยู่ข้างๆ เธอหลบ หัวใจเต้นรัว มือเย็นเฉียบ เหมือนถูกผลักออกจากโลกความฝัน ให้เจอความจริง เขาไม่ได้บอกว่าอยู่กันคนละห้อง เขาไม่ได้บอกว่าไม่มีอะไรแล้ว เขาแค่เลือกจะไม่พูด คืนนั้น เธอร้องไห้จนหมดแรง มือเธอพิมพ์ข้อความยาวมาก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้กดส่ง เช้ามา เขาทักมาว่า เมื่อคืนพี่หลับเร็ว ไม่ไหวเลย ขอโทษที่ไม่ได้โทรหานะครับ คิดถึงนะ พิมพ์มองจอมือถือ อย่างเหนื่อยใจ แล้วพิมพ์ตอบว่า ค่ะ พิมพ์เข้าใจค่ะ เหมือนเดิมนะ ใจเธอเจ็บปวด แต่แสดงออกเหมือนไม่มีอะไร เพราะยังไม่เข้มแข็งพอ จะตัดออกไป เธอกำลังกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบครึ่งครึ่งกลางกลางๆ ไม่รู้จักชื่อเรียก ไม่ได้สิทธิ์ ไม่มีสถานะ แค่คนที่อยู่ข้างๆ เวลาเหงา และต้องหายไป เวลาเขากลับบ้าน ช่วงเวลาเกือบสองปี พิมพ์ใช้ชีวิตอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียก ไม่มีวันครบรอบ ไม่มีอนาคต หลายครั้งเธอพยายามหายไป ลบเบอร์ บล็อกไลน์ ลบรูปในมือถือ ลบความทรงจำ แต่ไม่นานเขาก็กลับมา พี่รู้ว่า พิมพ์พยายามหนี แต่พี่ก็รักพิมพ์จริงๆนะ พี่แค่ติดพันชีวิตเก่า พี่ไม่ได้โกหก พิมพ์พูดทั้งน้ำตา พี่เคยคิดไหม ว่าพี่ไม่ได้รักพิมพ์หรอก พี่แค่กลัวเสียพิมพ์ไป เพราะพิมพ์คือที่พักใจของพี่ เวลาทุกอย่างมันพัง เขาเงียบ พิมพ์พูดเหมือนคนที่ตื่นจากฝัน แต่หัวใจยังสะดุดอยู่กับความผูกพัน มันเหมือนจะออกมาได้แล้ว แต่ก็ยังวนกลับไปที่เดิม เขายังโทรหา ยังส่งกาแฟมาที่ออฟฟิศ ยังคอยถามว่า วันนี้เหนื่อยไหม นอนดึกอีกแล้วใช่ไหม เธอป่วย เขาซื้อยาให้ แต่ไม่มีสิทธิ์ไปโรงพยาบาลด้วย ไม่มีสิทธิ์บอกใครว่า เขาคือแฟน วันหนึ่งพิมพ์ได้ข่าวจากเพื่อนร่วมงานว่า ภรรยาของที รู้เรื่องแล้วกำลังจะฟ้องหย่า พิมพ์ช็อก ไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะเธอไม่รู้เรื่องเลย เธอถามเขาในเย็นวันหนึ่ง ที่เขาแวะมาเอาเสื้อเชิ้ตที่ลืมไว้ในห้องเธอ ที่บอกว่าพี่จะเคลียร์ก่อน แล้วถึงจะให้พิมพ์เข้ามาในชีวิตพี่อย่างเปิดเผย แต่ทำไมเรื่องมาขนาดนี้ แล้วพิมพ์ถึงไม่รู้เลย เขาถอนหายใจ ยกมือขึ้นลูบหน้าตัวเองเบาๆ พี่ไม่อยากให้พิมพ์รู้ เพราะมันเละ มันมีทั้งเรื่องลูก เรื่องบ้าน เรื่องที่เขาขู่จะประจานพี่ พี่ไม่อยากให้พิมพ์เครียด แต่พี่ลืมไปว่าความไม่รู้ มันเจ็บกว่าเครียดอีกค่ะ วันนั้น พิมพ์ขอให้เขาออกจากห้องเธอ เธอร้องไห้จนเสียงแหบ เธอมองตัวเองในกระจกอย่างหดหู่ ในกระจกนั้นไม่ใช่พิมพ์คนที่เคยยิ้มเก่งอีกแล้ว มันคือผู้หญิงคนหนึ่งที่เอาหัวใจไปฝากไว้กับคนที่ไม่มีมือ จะถือมันไว้จริงๆ พิมพ์ตัดสินใจลาออกจากงาน เธอรู้สึกหมดแรง หมดความมั่นใจในตัวเองเหมือนชีวิตวนลูปอยู่กับคำว่า รอเขา พร้อม ทั้งที่ตัวเองไม่เคยพร้อมจะเจ็บอีกแล้ว เธอเก็บเสื้อผ้า นั่งรถกลับบ้านต่างจังหวัด มองวิวสองข้างทาง แล้วคิดกับตัวเองว่า เรากลายเป็นเมียน้อย แบบไม่ตั้งใจ แต่ถ้ายังอยู่ต่อไป มันจะกลายเป็น ตั้งใจเป็น แม่ของพิมพ์เห็นลูกสาว กลับมาพร้อมน้ำตา แม่ไม่ถามอะไรเลย แค่ลูบหัวลูกแล้ว พูดเบาๆ แม่ไม่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม่แค่ขอให้ลูกรู้ ว่าคนดี เขาจะไม่พา เราเดินหลบหลบซ่อนซ่อนๆ เหมือนคนผิด ประโยคนั้นเหมือนค้อนฟาดกลางใจ สามวันหลังจากกลับบ้าน พิมพ์ตัดสินใจไปวัดใกล้บ้าน เพื่อสงบใจ เดินเข้าไปขอพรเงียบๆ ต่อหน้าพระพุทธรูป บอกว่าหนูอยากหลุดพ้น จากความรักที่ทำให้หนูรู้สึกผิดกับตัวเอง ตอนที่เดินออกจากวิหาร หมอดูคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่มุมเสาเรียกเธอไว้ หนู มานี่หน่อยสิ พิมพ์ลังเล แต่ก็เดินไป หนูมีกรรมเรื่องผู้ชายแรงนะ รักแล้วเจ็บ รักแล้วรอบ แล้วก็เจ็บอีก ถ้าเลิกเป็นเมียน้อยได้เมื่อไหร่ ชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็นเลย พิมพ์ตัวเย็นวาบ เธอไม่เคยเจอหมอดูคนนี้ ไม่เคยพูดอะไรออกไป แต่เขากลับพูดตรง เหมือนรู้ทุกอย่างในใจเธอ พิมพ์กลับจากวัดวันนั้น ด้วยใจที่ยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหม แต่เธอก็รู้ตัวว่าต้องเริ่มเปลี่ยนอะไรสักอย่าง ไม่งั้นจะไม่มีวันหลุดพ้น พิมพ์ใช้เวลาหลายวันนั่งเงียบๆ อยู่ที่บ้าน ไม่ออกไปไหน ไม่แต่งหน้า ไม่เปิดมือถือ ไม่แม้แต่จะเปิดข้อความที่พี่ทีส่งมารัวทุกเช้า พี่ขอโทษที่ขาดพิมพ์ไม่ได้จริงๆ พิมพ์ พี่ไม่เหลือใครเลยนะ เธออ่านข้อความเหล่านั้นแล้ววางโทรศัพท์ลงช้าๆ น้ำตาไม่ไหลแล้ว แต่ใจยังเจ็บ พิมพ์คิดอยู่นาน จนวันหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมาตอนเช้า แล้วพูดกับตัวเองหน้ากระจกเสียงเบา พอแล้ว พิมพ์ชนก ไม่ใช่คนที่ยอมอยู่ใต้เงาใครอีกต่อไป วันนั้น เธอเปิดโน้ตบุ๊กหาข้อมูลทัวร์ต่างประเทศทันที ไม่สนว่าเงินเก็บจะเหลือเท่าไหร่ หรือว่าแม่จะงงว่าอยู่ดีๆ ทำไมลูกสาวถึงตัดสินใจไปสิงคโปร์คนเดียว พิมพ์แค่รู้ว่าถ้าไม่พาตัวเองออกจากที่เดิม เธอจะไม่มีวันหลุดพ้นจากความสัมพันธ์เดิมๆ วันที่เครื่องบินถึงสนามบินชางงี พิมพ์หายใจลึกๆ รู้สึกเหมือนหัวใจได้ออกซิเจนใหม่ โลกทั้งใบ มันดูสว่างกว่าเดิม แม้จะยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปเจอกับอะไร ในวันสุดท้ายของทริป ขณะที่พิมพ์นั่งจิบกาแฟ อยู่ที่คาเฟ่เล็กๆ แห่งหนึ่งริมแม่น้ำ เธอก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่ง เอ่ยขึ้น จากโต๊ะข้างๆ
Sorry, you dropped this.
พิมพ์หันไป เห็นผู้ชายหน้าตาดี ตัดผมสั้น แต่งตัวเรียบง่ายกำลังยื่นสมุดโน้ตเล่มเล็กที่เธอเผลอทำตก ขอบคุณค่ะ โอ้ โทษทีค่ะ ภาษาไทย พิมพ์รีบยิ้มเขิน แล้วพูดใหม่เป็นภาษาอังกฤษ
Thank you.
ชายหนุ่มคนนั้นยิ้ม เขาแนะนำตัวว่า เขาชื่อเดวิน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นเจ้าของบริษัทซอฟต์แวร์ ในสิงคโปร์ มาเที่ยวคนเดียว เพราะอยากพักสมอง และบังเอิญเห็นพิมพ์นั่งเงียบๆ เลยอยากทัก พิมพ์ไม่ได้เปิดใจง่ายๆ เธอแค่ยิ้ม และพูดคุยแบบรักษาระยะ แต่สิ่งที่ทำให้เธอแปลกใจคือ เดวินไม่ได้ชวนคุยจ้อ ไม่พยายามจีบ ไม่ถามว่า เธอมีแฟนไหม หรือชวนไปดินเนอร์ เหมือนที่เธอเคยเจอจากผู้ชายในอดีต เขาแค่ฟังและถามคำถามง่ายๆ อย่าง คุณดูเหมือนคนที่เพิ่งหนีอะไรบางอย่างมา ผมพูดถูกไหม พิมพ์เงียบไปสักพัก ก่อนจะหัวเราะเบาๆ อาจจะนะคะ หนีใจตัวเองละมั้ง พวกเขาเดินคุยกันไปเรื่อยๆ ตลอดช่วงบ่าย เดวินเป็นคนพูดน้อย แต่ฟังเก่ง และคำพูดทุกคำของเขามันไม่หวาน แต่มันลึก ก่อนแยกกัน เขาพูดว่า ผมชอบความกล้าของคุณนะ ที่ลุกขึ้นมาจากความเศร้า แล้วมาเดินเล่นที่นี่คนเดียว ผมคิดว่า คนแบบนี้ควรได้รับสิ่งที่ดีมากๆ จากโลกใบนี้ พิมพ์ไม่ได้ตอบอะไร นอกจากรอยยิ้ม แต่มันคือรอยยิ้ม ที่เธอไม่ได้ยิ้มมานานแล้ว หลังจากกลับไทย เดวินก็ยังติดต่อเธอ ส่งข้อความมาทุกวัน ไม่ใช่คำหวาน แต่เป็นคำที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอมีตัวตน มีคุณค่า และไม่จำเป็น ต้องเป็นตัวเลือกของใครอีก วันนี้คุณเหนื่อยไหม ถ้าเหนื่อยบอกผมนะ ผมยังตื่นอยู่ ผมโอนเงินให้คุณห้าหมื่นบาทแล้วนะ เห็นคุณพูดว่า อยากเปิดร้านกาแฟ ลองดูสิ ผมสนับสนุนคุณนะ ไม่เคยมีคำว่า แต่พี่ยังติดเรื่องที่บ้าน หรือรออีกนิด จากผู้ชายคนนี้เลย มีแต่คำว่า ผมจะช่วยคุณ คุณไม่ต้องทำคนเดียวแล้ว ผมอยู่ตรงนี้นะ พิมพ์เริ่มเข้าใจว่า คนที่รักจริง ไม่ต้องพูดมาก แค่ทำให้เห็น มันก็พอดี หนึ่งปีผ่านไป พิมพ์ไม่ได้กลับไปที่เดิมอีกเลย เธอใช้เงินที่เดวินให้ สนับสนุนการเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ในเชียงใหม่ คาเฟ่สไตล์อบอุ่น ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เล็กๆ และกลิ่นกาแฟคั่วสด พิมพ์ตั้งชื่อร้านว่าพิมพ์ใจ เพราะนั่นคือสิ่งที่เธอได้คืนกลับมา หัวใจที่พิมพ์ใหม่ ด้วยมือของตัวเอง เดวินบินมาเยี่ยมทุกๆสองเดือน เขาไม่ใช่คนหวือหวา แต่เขาเป็นคนที่อยู่จริง ทำจริง และพร้อม support ทุกอย่างอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่เคยถามว่า เธอเคยผ่านอะไรมาก่อน ไม่เคยขอรู้รายละเอียดเรื่องผู้ชายคนนั้น เพราะเขาบอกว่า ผมไม่ได้อยากรู้ว่า คุณเคยเป็นของใคร ผมแค่อยากเป็นคนสุดท้ายที่คุณเลือก พิมพ์ยิ้ม และรู้ตัวว่า นี่แหละ คือรักแท้ที่ไม่ต้องวิ่งไล่ ไม่ต้องรอให้เขาพร้อม ไม่ต้องเป็นความลับของใคร วันหนึ่ง ขณะที่พิมพ์กำลังเช็ดโต๊ะในร้าน ก็มีเสียงรถเก่าๆ จอดหน้าคาเฟ่ เสียงผู้ชายคนหนึ่ง ตะโกนเรียกเธอจากด้านนอก พิมพ์ พี่เอง พี่ที พิมพ์หันไปช้าๆ เหมือนภาพเก่าๆ เดินเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง เขาดูโทรมกว่าเดิม ผอมลง ใต้ตาคล้ำ เสื้อยับยับ เหมือนคนหมดไฟในชีวิต พิมพ์ พี่ขอโทษ พี่รู้ว่า พี่ไม่มีสิทธิ์ แต่พี่ขอเห็นหน้าพิมพ์อีกครั้งได้ไหม พี่ไม่มีใครแล้ว แล้วภรรยาพี่ล่ะคะ เขาเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนตอบเสียงเบา เราหย่ากันแล้ว เขาฟ้อง พี่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละหมื่น นี่ก็เยอะ งานก็หลุด เพราะเขาเอาหลักฐานเรื่องพิมพ์ไปให้บริษัทดู พิมพ์ฟังเฉยๆ ไม่ตกใจ ไม่สะใจ แค่สงสารคนตรงหน้า แต่เธอก็รู้ว่า เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว พิมพ์พูดอีกว่า พี่มาเพื่อขอโอกาส หรือมาเพราะไม่มีที่ไป เขาเงียบไปอีก พิมพ์ยิ้มเล็กน้อย แล้วยกแก้ว กาแฟที่เธอชงขึ้นมายื่นให้ พิมพ์ให้น้ำใจพี่ได้ แต่โอกาสในหัวใจให้ไม่ได้แล้วค่ะ เธอพูดจบแล้ว เดินกลับเข้าไปในร้าน ทิ้งให้เขายืนอยู่ตรงนั้น เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าตัวเอง เพิ่งทำสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตหล่นหาย แต่ไม่มีทาง เก็บกลับมาได้อีก พิมพ์ไม่รู้ว่าเขากลับไปตอนไหน แต่เธอรู้ว่าใจของเธอไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ผิดอีกแล้ว คืนนั้น เดวินวิดีโอคอลหาเธอ เขาอยู่สิงคโปร์ แต่ถามเธอทุกอย่างราวกับอยู่ข้างๆ วันนี้เหนื่อยไหม พิมพ์เล่าให้เขาฟัง มีคนจากอดีตโผล่มาค่ะ เขาสงสัยจึงถามต่อ คนที่เคยทำให้คุณร้องไห้เหรอ พิมพ์พยักหน้า เดวินไม่ได้ถามรายละเอียด เขาแค่ยิ้ม และพูดว่า ดีแล้วที่คุณยังอยู่กับปัจจุบันนะ ผมดีใจที่คุณเลือกเดินต่อมาเรื่อยๆ แล้วก็เดินมาจนเจอผม พิมพ์ยิ้ม หัวใจเธอไม่สั่น ไม่แป้ว ไม่โหวงเหวง แบบแต่ก่อน เพราะเธอไม่ใช่ ผู้หญิงที่รอคอยความรักอีกต่อไป เธอคือผู้หญิงที่พร้อมเดินออกจากความสัมพันธ์ ที่ทำให้เธอหลบซ่อน และเลือกอยู่ในความรักที่ทำให้เธอยืนได้อย่างสง่างาม เมื่อฤดูหนาวมาถึงในเชียงใหม่ปีนั้น อากาศเย็นจับใจ แต่หัวใจของพิมพ์กลับอบอุ่นกว่าที่เคย เธอกำลังจัดดอกไม้ในร้านกาแฟของตัวเอง ยิ้มอย่างคนที่มีความสุขกับทุกเช้า ไม่ใช่ เพราะมันสมบูรณ์แบบ แต่เพราะมันจริงใจ และไม่มีอะไรต้องซ่อนอีกแล้ว เดวินย้ายมาอยู่ไทยเต็มตัวในเดือนธันวาคม เขาไม่ได้บอกล่วงหน้า แค่ยืนถือกระเป๋าเดินทางยืนอยู่หน้าร้าน แล้วพูดว่า ผมอยากใช้ชีวิตที่เหลือในที่ที่คุณอยู่ พิมพ์ยืนอึ้ง น้ำตาคลอ ไม่เคยคิดว่า ผู้ชายที่เคยไม่รู้จักกัน จะกลายมาเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกว่า ตัวเองคู่ควรกับความรัก แบบไม่ต้องแย่ง ไม่ต้องทน และไม่ต้องหลบใคร ชีวิตของพิมพ์หลังจากนั้นเรียบง่าย มีเดวินช่วยคิดเมนูใหม่ๆ จัดระบบหลังบ้านให้ เธอยังใช้ชีวิตแบบเดิม ไม่ฟุ้งไม่หรู ไม่รวยเวอร์ แต่ทุกวันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และคำว่าเหนื่อย ก็พักนะ จากคนข้างๆ วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่หน้าร้าน ในยามเย็น มีลูกค้า คู่หนึ่ง เดินผ่าน เป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบ กว่าๆ กับผู้หญิงอายุน้อยกว่าชัดเจน ใบหน้าหญิงสาวดูเครียด ขณะที่ผู้ชายก็กดโทรศัพท์อย่างไม่สนใจ พิมพ์มองภาพนั้น เงียบๆ แล้วหันไปหาเดวิน เคยรู้สึกไหมว่าบางคนเข้ามาในชีวิตเราเพื่อแค่สอนบทเรียน เดวินยิ้ม แล้ววางมือทับมือเธอเบาๆ แล้วพูดว่า แต่คนที่รักเราจะอยู่เพื่อช่วยให้เราหายเจ็บ พิมพ์ยิ้ม แล้วตอบกลับอย่างอ่อนโยน ดีจังเลย ที่ตอนนั้น ฉันตัดสินใจหนีจากคนที่ทำให้เจ็บ ไม่อย่างนั้น คงไม่มีวันนี้ เขามองเธอด้วยสายตาอบอุ่น แล้วพูดเบาๆ ผมไม่ได้รักคุณ เพราะคุณสมบูรณ์แบบ ผมรัก เพราะคุณผ่านเรื่องแย่ๆมา แต่ยังเลือกจะรักอย่างถูกต้อง พิมพ์น้ำตาซึม ยิ้มทั้งน้ำตา แล้วพูดเพียงคำเดียว ขอบคุณ ที่รัก ฉันในวันที่ฉันกล้ารักตัวเอง คืนนั้น เธอเขียนลงในไดอารี่ บันทึกถึงตัวเองว่า ฉันเคยมีช่วงเวลาที่ฉันหลงรัก ใครสักคน จนยอมเป็นเงาในชีวิตเขา แต่พอฉันกล้าหายออกมาจากเงานั้น ฉันถึงได้รู้ว่าโลกมันสว่างแค่ไหน ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่รักที่เราต้องรอให้เขาพร้อม แต่มันคือรักที่เราพร้อมจะเป็นตัวเอง และเขาก็รักเราในแบบที่เราเป็น ขอบคุณอดีตที่สอนให้ฉันเลือกอนาคต ข้อคิด คนบางคนไม่ได้เข้ามาเพื่อรัก แต่เข้ามาเพื่อให้บทเรียน และถ้าเราไม่กล้าออกจากวงจรเดิม เราก็จะเจ็บซ้ำแบบเดิม จนกว่าเราจะเรียนรู้ เพราะรักแท้จะไม่ทำให้เราต้องหลบซ่อน รักแท้จะไม่ทำให้เรารู้สึกผิดกับตัวเอง และรักแท้จะมาเมื่อเรารักตัวเองมากพอ จนกล้าปล่อยมือคนที่ไม่เคยเลือกเราจริงๆ เมื่อเรากล้าพอจะออกจากความรักที่เจ็บ เราจะได้เจอคนที่รักเรา โดยไม่ต้องขอให้เขารัก และเมื่อวันนั้นมาถึง เราจะรู้ว่าที่เจ็บมาทั้งหมด มันไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือบทเรียนที่พาเรามาหาคนที่ใช่จริงๆ